คุณคะมีน้ำอะไรบ้างคะขอน้ำหน่อย
มีน้ำพีช
น้ำอะไรนะ
น้ำพีชน้ำองุ่น
น้ำพีช น้ำองุ่น
อ๋อขอน้ำองุ่นแก้วหนึ่งค่ะ
ได้
เป็ดนี่นั่งมานั่ง
น้ำองุ่นน้ำองุ่นอ่ะเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอ้โหแก้วจัมโบ้เลยนี่ฉันจะกินหมดไหมเนี่ย
นี่แก้วใหญ่กว่าตัวกุ่งกิ่งอีกนี่ไม่น่าจะใช่แก้วนะน่าจะเป็นสระน้ำให้กุ่งกิ่งลงไปเล่นน้ำมากกว่า อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวของเล่นเสริมพัฒนาการนะครับนี่มีขายที่เซเว่นนะชุดละ199 บาทคลิปที่แล้วจะเป็นของเล่นเด็กผู้ชายนะครับคลิปนี้จะเป็นของเล่นเด็กผู้หญิง จะแกะอันไหนก่อนครับบีม
แกไหน
แกะไหนก่อน
นี้
อ่ะมาแกะอันนี้ดูกันว้าว199 บาทนี่ถูกนะคุ้มด้วยได้หลายอย่างเลย
เอาอันนี้เราไม่อยากเล่นอันนี้
เดี๋ยวพึ่งนะอันนี้กระเป๋าตังค์
อยากเล่นอันนี้
หุยบีม199ได้อันนี้นี่คุ้มเลยนะที่เป่าฟองสบู่
อุ้ย
อะไรอะสกุชี่เหรอ
นี่
สกุชชี่
คืออะไรอะบีม
เหมือนจะเป็นปากกาหรือเปล่าไหนดูสิ
สกุชชี่ปากกา
ไหนดู
สกุชชี่ปากก
นั่นไง
อ๋อดินสอหรือปากกา
า
ปากกา
ปากกา
สกุชชี่ปากกา
แล้วก็มี เป็นเหมือนแบบเล่นไขของชุดไขของหมดแล้วใช่ไหมแม่บี
หมดแล้ว
ก็คือถุงนี้มี4ชิ้นนะ
สี่ชิ้น
อ่ะเราแกะอีกถุงเลยดีกว่า
อ่ะ
อ่ะแม่บีนับเลยมีกี่ชิ้นอันนี้แหละครับ
นี่ ของเล่น
ของเล่นที่ไขของนะ
ใช่ใช่
ตู้กดน้ำอะไรอ่ะมีอะไรอีก
หนึ่ง สอง
อะไรเนี่ยเป็นบ้านบ้านบ้าน
บ้าน ตุ๊กตา
4ชิ้นเท่ากัน
สาม
นี่อะไรอ่ะ อ๋อรู้ นี่บีม อันนี้เป็นเหมือนแบบไข่เซอร์ไพรส์เลยยังบีมมันมีเสียงบีมลองเล่นซิเล่นไงเล่นให้เพื่อนดูก่อน โอ้อันนี้เป็นสกุชชี่นะครับนิ่มๆ ปากกาสกุชชี่ ดีเดี๋ยวพัง อ๋อนี่ไงเล่นแบบนั้นแหละกระแทกกระแทกไหนขอป้าดูใกล้หน่อย เฮ้ยหรือว่าอันนี้จะเป็นที่นวดบีม
นวดอะไร
ที่นวดเปล่าเนี่ยลองดิลองนวด
โอ้โห
นี่ เราแกะอันนี้ก่อน
นี่อยากรู้ว่าในนี้มีอะไร
ไข่เซอร์ไพรส์อุ้ย หน้าคุ้นๆนะเด็กคนเนี้ยเอากุ้งกิ่งนี่บีมนี่ไข่เซอร์ไพรส์กุ้งกิ่งมาแกะดูซิไข่เซอร์ไพรส์กุ้งกิ่งเป็นไง
<laughs> ใช่
มาแกะเร็วๆฉันจะเล่นฉันจะเล่น เปิดยังไงรู้เปล่า
เอา
อู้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 อะไรครับอะไรครับ
ตัวกิ่ง
กุ้ง
กุ้ง
แก้ว
กิ้ง
กิ่งเอาอุ้ยใส่เสื้อผ้าก่อนนี่เขาให้เสื้อผ้ามาอ๋อมีสติกเกอร์เลยเหรอไว้แปะอะไรอะสติกเกอร์อะ
ไม่รู้อะ
ก็มีวิธีบอกเปล่าเนี่ยดูดิ
ไม่เขาสติกเกอร์ไว้ให้ไปแปะเล่นไงแถมฟรีสติกเกอร์แปะ
เหรอ อ่ะเดี๋ยวใส่เสื้อผ้าให้กุ้งกิ่งก่อน
สมุดแปะอะไรเงี้ยนี่ชุดกุ้งกิ่ง
อ่ะให้แม่บีใส่ให้ครับ
มันมีอันนี้ด้วย
นี่ไงเดี๋ยวใส่
เป็นชุดกระโปรงอีกสีหนึ่ง
อ๋ออีกชุดหนึ่งนี่อีกชุดหนึ่งเขามีสองชุด
ใช่ โอ
เอาชุดไหน้
นี่
เอาไว้ทำไม
โหมีรองเท้าด้วยอ่ะ
ใช่
โอ
เหมือนเป็น option เหมือนแบบเป็นของให้เฉย
้ พ็อปตกแต่งของตกแต่งแล้วก็มีที่คาดผมด้วยนะถ้าไม่ชอบใส่หมวกก็ใส่ที่คาดผม
อ่า ใช่
มีความสุขแล้วมีความสุขแล้วมาเรามาแกะชิ้นต่อไปกระเป๋าตังค์อันนี้ป๋าจะไม่แกะนะป๋าจะเก็บไว้แจก F4 บีมครับแกะถุงไหนก้อน3ถุงนี้
อันนี้
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นตู้กดน้ำอ่ะเดี๋ยวให้แม่บีแกะมาเป็นเล้งไขของ
ผู้ช่วย
ดูซิอันนี้ขายอะไรร้านผลไม้เหรอ หรือว่าร้านน้ำปั้นหรือว่าร้านน้ำปั้นฮะบีม
น้ำปั่น
ร้านน้ำปั้นเหรอ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้โหมีแก้วน้ำด้วยอ่ะจัดร้านเลยจัดร้านเลยจัดร้านเลยเขาติดสกอตเทปอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนปาว่าไม่น่าจะกดน้ำได้บีม
ไหนต้องลองไหนดูอ๋อกดไม่ได้แค่สมมุติ
สมมุติว่าเป็นร้านขายน้ำอ่ะเดี๋ยวจัดร้านก็จัดร้านก่อนแล้วแกะอันนี้เลยไหมบ้านเนอะแกะพร้อมกันไปเลย อ้าวนั่นก็มีตีมองั้นอันนี้ไม่ต้องแกะบีเหมือนกันของข้างในอ่ะ
ไหน
ของข้างในเหมือนกันตั้งกันที่สี
อ๋อใช่
เก็บไว้แจก F4 เพราะว่าเหมือนกัน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ส่วนอันนี้ที่เป่าฟองสบู่เดี๋ยวป๋าถ่ายตอนท้ายคลิปนะ
มันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยจะขายยังไง
ก็สมมุติไงขายไปโอ้อันนี้อะไรครับเนี่ยเป็นชุดบ้านเหรอ
บ้านบ้าน
ว้าวเดี๋ยวให้แม่บีจัดการให้แม่บีเรียงอ๋อมีกระดงกระดาษให้เราตกแต่งครับ
นี่แม่ก็ตกแต่งตกแต่ง
เขามีสติกเกอร์มาให้แม่บีก็ตกแต่งบ้าน นี่ว่าทำไมอ๋อระวังระวังนะหมุนได้เปล่า อ๋อหมุนออกได้หมุนออกได้ หมุนออกได้ <laughs> หมุนได้ด้วย บีมจะเขียนเล่นเขียนอะไรไหนดูสิ โอ้ปากกาปากกา
แปะสติกเกอร์นี่เขาจะมีให้ตกแต่ง
อ๋อ
อันนี้ร้านเสริมสวยใช่ไหม
ร้านทำสวยอ่ะใช่ใช่ใช่
มันก็จะเป็น
สปาสปา ปาซาลอนนะเขาเขียนอยู่
นี่
โอ้ ว้าวสุดยอดไปเลยเปิดหลังคาได้ด้วยโอ้โห
เนี่ย นี่โต๊ะ
ร้านนวดร้านนวด ร้านนวดกับร้านเสริมสวย ดูบีมเอากระดาษมา วาดรูปเล่นโอ้โหปากกาสกุชชี่นี่แจ๋วจริงๆแล้วไหนดูซิรูปอะไรครับอธิบายด้วยครับอธิบายด้วยอะไร
อันนี้ผู้คุมเกมไงในหนังนั่นน่ะ
อ๋อสควิดเกมเหรอ
ใช่
ตอนนี้เราจัดร้านเสร็จแล้วครับ
ว้า ยตื่นแล้วไปเสริมสวยดีกว่าติ๊ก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 โอ้ร้านเสริมสวยคุณกระต่ายเสริมสวยหน่อยจ้าเดี๋ยวจะไปงานนะคะฉันอยากเปลี่ยนหมวกอ่ะอยากได้เป็นมงกุฎ ใส่หมวกใหม่
โอ้ที่คาดผมที่คาดผม โอ้ ของบีมมีน้ำอะไรขายบ้างครับเดี๋ยวจัดร้านรอเลยนะเดี๋ยวกุ้งกิ่งจะไปซื้อน้ำนะเดี๋ยวตอนนี้กุ้งกิ่งขอเสริมสวยก่อน
น้ำหมดกำลังทำน้ำอยู่
อ่ะทำครับทำเลยทำเลยทำเร็วทำเร็ว
เปลี่ยนชุดด้วย
อะไรอะไรอะไรนี่โห
ใส่น้ำ
ทำน้ำรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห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 โอ้ยรุนแรงไปเปล่า มีไอติมด้วย เสร็จแล้ววะ
เสร็จแล้ว
อ๋อเปลี่ยนชุดด้วยเป็นสีน้ำเงิน
โอ้โหสวยจังเลยขอบคุณนะคะคุณกระต่าย
เดี๋ยวเขียนป้ายก่อน
อ่ะเขียนป้ายเขียนป้ายเขียนป้ายครับ
ตอนนี้ฉันเริ่มหิวแล้วต้องไปหาอะไรกินที่ตลาดหน่อยแล้ว
มาแล้ว
ไปดีกว่า
ลูกค้ามาแล้วบีมลูกค้ามาแล้วเขียนว่าอะไรร้านขายน้ำอ๋อป้ายร้านขายน้ำอ้าว
เดินมาเหนื่อยเหลือเกินตอนนี้หิวน้ำมากเลย คุณคะมีน้ำอะไรบ้างคะขอน้ำหน่อย
มีน้ำพีช
น้ำอะไรนะ
น้ำพีชน้ำองุ่น
น้ำพีช น้ำองุ่น
อ๋อขอน้ำองุ่นแก้วหนึ่งค่ะ
ได้
เป็ดที่นั่งมานั่ง
น้ำองุ่นน้ำองุ่นอ่ะเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอ้โหแก้วจัมโบ้เลยนี่ฉันจะกินหมดไหมเนี่ย
นี่แก้วใหญ่กว่าตัวกุ้งกิ่งอีกนี่ไม่น่าจะใช่แก้วนะน่าจะเป็นสระน้ำให้กุ้งกิ่งลงไปเล่นน้ำมากกว่า
ดื่ม อร่อยมากเลยรสชาติเข้มข้นขององุ่น ร้อนมากเลยอยากกินไอติมมีไอติมไหมคะ โอ้โหนี่ไอติมรสอะไรคะเนี่ย
ติมรสอะไรครับวิม
สตรอเบอรี
โอ้สตรอเบอรี่
สตรอเบอ
่
จัมโบ้นี่ฉันกิน10
รี่
วันจะหมดไหมเนี่ย
กินเป็นเดือนละ
แบบแบบแบบงำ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 โอ้โหอร่อยจังเลยดูหน้าฉันสิสดชื่นสดชื่นยี่ อยากได้สกุชชี่มีสกุชชี่ไหม
มีบ้าวสกุชชี่มีขายไหม อ๋อเป็ดนี่เป็นคนขายเหรออ๋อ
ว้า วสกุชชี่น่ารักจังเลยโอ้โห มันนิ่มดีจริงๆ เที่ยวเสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวแม่เป็นห่วง ก่อนกลับบ้านแวะซูเปอร์มาร์เก็ตนิดนึง เอาอะไรกลับบ้านดีนะ ซื้อน้ำผลไม้ไปฝากคุณแม่ดีกว่า ไปแล้วกลับบ้าน
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาแกะที่เป่าฟองสบู่เล่นกันดีกว่าแหมที่เป่าฟองสบู่หงใช่ไหมแม่บี
กด
หงปะเป็นหงไหม
นกฟลามิงโก้หรือเปล่า
อ๋อนกฟลามิงโก้เหรอนี่ไงฟลามิงโก้ bubble อ๋อกดใส่เลยใส่เลยใส่น้ำยาเลย จะเล่นจะเล่น บีมเขียนอะไรเพิ่มอีกแล้ว อ่านว่าอะไร
เหลืออีก10 วิ
อ๋อ มาเดี๋ยวเราไปเป่าฟองสบู่เล่นกันครับ ไหนลองสิออกไหม เหรออย่าเอานะไปเอา
มาแล้วนะ
โอ้ โทโบโทโบโทโบ โทโบ ว้าว เต็มเลยครับเนี่ยป๋าถึงบอกอะว่าเล่นในบ้านไม่ได้โอ้โหโหเต็มเลยครับ เมื่อยอะเมื่อยบ้างเมื่อยยัง <laughs> นั่นแหละชูสูงๆเลยนะโอ้ เต็มเลยเต็มเลย โอ้ เจ๋งอะ เต็มเลยครับฟองสบู่ bubble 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 พลังมือครับ
เยอะจริง
นี่เป่าฟองสบู่พลังมือฟูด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  เนี่ยถ้าบีอีกแป๊บหนึ่งอะหมดขวดแน่น้ำยา ยังแม่ไม่ได้กดไงถ้าแม่กดมันก็จะออกมาเรื่อยๆ บีมระวังอย่าให้เข้าตานะ โทโบเอ้า พลังโทโบพลังโทโบ โอ้โหบีมชอบ บีมชอบเราวิ่งชนฟองสบู่อะฮะ อ่ะบีมกดมั้งนี่โทโบ บีมก็กดได้เนี่ย จะวิ่งไล่แม่ทำไม โหบ้านของเรามีบังเกอร์ด้วยครับกองฟาง <laughs> โอเคก็สนุกสนานมากมายนะครับ199 บาทคุ้มมากสำหรับคลิปนี้ปาบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โทโบโทโบ ทำไมไม่ออกอ่ะอ๋อออกแล้วออกแล้ว
กองไงต้องสะบัดให้ออกไปก่อน